Bone bone, put inside the mouth. Bone bone, bone bone, bone bone, bone bone, And then take your hand, touch them like this. Yeah. Bon bon. yeah, closer. Yeah. Closer. Where your foot? No. Bone bone. Bone Closer. No. อนนี้ครับเวลานี้พอดีวันที่สิบเวลาพอนีสเครับอที่สิเน่ยครับเวลาันี่ิีพนที่สิเวลานี่ครับเาันที่สบเระานีสเลายคราอด่ายครด้วทยทีายกาี่เลูเ่ลอนนีรับอนนี่ประมาณอีนี่สนครับ ลูกฟ้าจะเอ็นจอยกับลช้างเองช้างก็จะเชื่องใกล้ชิดกันปลอดภัยเพราะช้างมันพัฒนาตัวที่เชื่องที่สุดประมาณนี้